ค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาดูเบื้องหลังนะคะ การเซอร์ไพรส์วันเกิดพี่เฟิร์นย้อนหลังกันนะคะ
ใช่ค่ะบอกเลยว่าวุ่นวายมาก blocking 1 blocking 2แสง1แสง2ก็คือแบบพรึบเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าในห้องเขาทำอะไรกัน
จริง ใช่
ไปดูกัน
ไปค่ะ จะแอบดูแบบเงียบๆนะคะ
จะได้เข้ามานั่งได้ไงจะได้แบบหรือให้พี่เขาเดินอ้อมหลัง อ้อมหลังขยับโต๊ะนี้มาอีกนิดนึงได้ไหม
ค่ะนี่ก็เป็นการซ้อม blocking นะคะ ก็คือเซอร์ไพรส์อลังการยิ่งใหญ่มาก
ที่สุดบอกเลยทุกคนต้องทับใจนะ ใช่ไหมจ๊ะ
ก็คือเห็นหน้าพวกหนูไว้นะคะจำให้ดีนะคะพี่ ก็คือหน้าพวกหนูอยู่ในนี้
ใช่ค่ะ
เอาเนี้ย
เข้ามาเจอภาพที่น่ากลัวมาก คนแบบคือแบบอะไร แล้ววันนี้ใส่สีชมพู
วันอังคารสีชมพูค่ะ
กลัวจังเลยอ่ะ อะไรอ่ะพวกเรา อะไร อะไรพี่ คลิปลับเหรอคลิปลับ คลิปลับอะไรคลิปโป๊ เอาให้ถูกคลิปนะ เครื่องนี้
เปิดดีๆนะ อนาคตเราอยู่ตรงนั้นเลย
ไม่ได้แล้วขนลุก โอเคค่ะ
เอา
แล้วนะทีม production เราหลายคนมาก
ทีมใหญ่มากเลยนะคะ
ใหญ่มาก เอาใหม่ค่ะเอาใหม่ค่ะ
เริ่มใหม่ค่ะอยากได้
A few moments later. 5 minutes later.
Happy Birthday
Happy Birthday ค่ะ
Happy Birthday
Happy Birthday ค่ะ
Happy Birthday ค่ะ Happy Birthday ค่ะ
Happy Birthday ค่ะ
Happy Birthday ครับ
Happy Birthday มีความสุขมากๆนะครับ
Happy Birthday นะคะคุณเฟิร์น
สุขภาพแข็งแรงนะคะ
ให้มีความสุขมากๆนะคะ ร่ำรวยปังๆนะคะ
รักนะจุ๊บจุ๊บ Happy Birthday นะคะพี่เฟิร์น ขอให้พี่เฟิร์นมีรอยยิ้มที่สดใสแบบนี้ตลอดไปนะคะ
สวัสดีครับพี่เฟิร์น วันเกิดนี้ขอให้พี่เฟิร์นมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยนะครับ
Happy Birthday นะคะพี่เฟิร์น
ขอให้พี่เฟิร์นมีความสุขมากๆ พบเจอแต่สิ่งดีตลอดไปนะคะ
เป้ก็ขอให้พี่เฟิร์นสุขภาพแข็งแรงและคิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาทุกประการนะคะ
Happy Birthday นะคะพี่เฟิร์น ขอให้พี่เฟิร์นมีความสุขมากๆนะคะ เป็นบอสที่น่ารักของพวกเราตลอดไปค่ะ
Happy Birthday ค่ะพี่เฟิร์น
ขอให้พี่เฟิร์นมีความสุขมากๆค่ะ
ขอให้พี่เฟิร์นเฮงๆปังๆตลอดปีค่ะ
ค่ะ ขอให้พี่เฟิร์นเอาชนะโควิดไปได้ทุกไตรมาสเลยค่ะ
แล้วก็ขอให้พี่เฟิร์นนะคะ สุขภาพแข็งแรงตลอดปีแล้วก็ตลอดไปค่ะ
ขอให้พี่เฟิร์นกินข้าวบ้างนะคะ
ค่ะพี่เฟิร์นแล้วก็สุดท้ายนี้พฤศจิกาปีนี้ สัญญาฉบับใหม่นะคะ แต่ว่ายังเป็นชื่อพวกหนูอยู่เนาะ และอย่าลืมพวกเรานะคะ แก๊งดาวตลก เราก็จะตัดไปกันอยู่หรอก เอายัง
เอายังอ่ะ
หนึ่งสองสาม action
เหมือนเราเมื่อกี้นี่เลย
สวัสดีเลย
เอาใหม่นะมิจิมีชื่อเลยอ่ะ ถ้าทำใหญ่
ต้องพูดว่าอะไรนะ
ขอบคุณนะคะ
เตรียมกันไฟลุกค่ะ
ร้องไห้ด้วยทุกงาน ขอบคุณทุกคนมากค่ะ โควิดนี้รอดแน่นอนจ้า ขอบคุณตากล้องด้วย ก็ขอบคุณทีมงานทุกคนมากค่ะ สัปดาห์ที่แล้วก็ไม่ได้มาออฟฟิศเพราะว่ากลัวโควิดมาก คือหลายคนเสี่ยงแต่ว่าทุกคนรอดใช่ไหมไม่มีใครเป็นอะไร ก็ week นี้ก็เข็ม 3 แล้วทุกคนก็ไปฉีดให้ครบนะคะ เพื่อความปลอดภัยแล้วก็ขอบคุณทุกคนจริง ๆ เลยที่เหมือนแบบสัปดาห์ก่อนถึงมาไม่ได้วันนี้ก็อุตส่าห์แบบยังจัดให้นะคะ ปีนี้ยังไงรอดแน่นอนมีแผนในหัวหมดแล้วต้องทำได้แน่นอนค่ะเย้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่วยเฟิร์นด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ